ในกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตและเมืองอื่นๆในไทยแอปเรียกรถที่ได้รับความนิยมคือ Grab และ Bolt ครั้งนี้เราจะอธิบายวิธีลงทะเบียนและการใช้งานแอป Bolt
ผมเป็นคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในไทย ผมจะอธิบายเกี่ยวกับแอปเรียกรถ Bolt จากมุมมองของผม ก่อนอื่นเราจะเปรียบเทียบระหว่าง Bolt กับ Grab โปรดใช้การเปรียบเทียบนี้เป็นข้อมูลในการเลือก พื้นที่ให้บริการ Bolt ให้บริการในหลายเมืองของไทยรวมถึงกรุงเทพเชียงใหม่และภูเก็ต ส่วน Grab ให้บริการในเมืองหลักของไทย และครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่า Bolt การเลือกประเภทรถ ทั้ง Bolt และ Grab มีตัวเลือกรถที่หลากหลาย ราคา Bolt มักจะมีราคาถูกกว่า Grab แต่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและความต้องการ การรองรับภาษาญี่ปุ่น Bolt โดยรวมไม่รองรับภาษาญี่ปุ่น ในขณะที่ Grab รองรับภาษาญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาดูวิธีใช้แอป Bolt ในการเรียกรถกัน ดาวน์โหลดแอป Bolt จากนั้นเปิดแอปและสมัครใหม่ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ คุณจะได้รับรหัสพินทาง เอส เอ็ม เอส หากใช้โทรศัพท์มือถือในไทย กรุณากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของไทย ต่อไปเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับวิธีใช้บริการเรียกรถ แท็กซี่ แตะแอป Bolt แตะที่แอปแล้วหน้าจอนี้จะปรากฏขึ้น แตะที่ไอคอนแว่นขยายและ Where to ตรงกลางหน้าจอ แตะที่ไอคอนแผนที่แล้วหน้าจอนี้จะปรากฏขึ้น ลากหมุดบนแผนที่ไปยังจุดหมายปลายทาง แตะปุ่ม Confirm Destination สีเขียวที่ด้านล่างของหน้าจอ แตะปุ่ม Confirm Destination แล้วหน้าจอนี้จะปรากฏขึ้น แผนที่จะปรากฏที่ด้านบนของหน้าจอ ที่ด้านล่างของหน้าจอจะแสดงประเภทรถและราคา หน้าจอจะเปลี่ยนไป จะเห็นไอคอนแว่นขยายและคำว่า Destination ปรากฏขึ้น พิมพ์จุดหมายปลายทางที่นี่ หรือแตะแผนที่ที่อยู่ด้านขวาของ Destination เพื่อเลือกจุดหมายปลายทาง ประเภทรถมีดังนี้ แท็กซี่ แท็กซี่ Motorbike มอเตอร์ไซค์รับจ้าง Economy รถประหยัดที่สุด Bolt รถมาตรฐาน เอ็กซ์ แอล รถคันใหญ่สำหรับหลายคน เลือกประเภทรถแล้วแตะปุ่ม Select Taxi สีเขียวที่ด้านล่างของหน้าจอ แตะปุ่ม Select Taxi แล้วหน้าจอทางซ้ายจะปรากฏขึ้น ระบบกำลังค้นหาคนขับ เมื่อพบคนขับหน้าจอจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าจอทางขวา เวลาที่รถจะมาถึงจะแสดง จะแสดงประเภทรถสีของรถหมายเลขทะเบียนชื่อและรูปของคนขับ เมื่อขึ้นรถ Bolt หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นหน้านี้ แผนที่จะแสดงตำแหน่งปัจจุบันและจุดหมายปลายทาง เมื่อถึงที่หมายจะต้องชำระเงิน หากลงทะเบียนบัตรเครดิตไว้ระบบจะหักเงินอัตโนมัติจากบัตร หากไม่ได้ลงทะเบียนบัตรเครดิตจะต้องจ่ายเป็นเงินสด บางประเภทรถอาจรับเฉพาะบัตรเครดิตเท่านั้น การลงทะเบียนบัตรเครดิตและที่อยู่บ้านจะช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้น ก่อนอื่นเราจะอธิบายวิธีลงทะเบียนบัตรเครดิต หนึ่ง แตะที่ไอคอน สาม ขีดที่มุมซ้ายบนของหน้าจอ สอง แตะที่ Payment สาม แตะที่เครื่องหมายบวกตัวหนา เอ ดี ดี Debit Credit Card สี่ กรอกข้อมูลบัตรเครดิต แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนบัตรเครดิตแล้ววิธีลงทะเบียนที่อยู่บ้านในหน้า Home หนึ่ง แตะที่ Account ที่ด้านล่างของหน้าจอ สอง กรอกที่อยู่บ้านใน Home ของ Sale Places แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนที่อยู่บ้านแล้ว
เป็นอย่างไรบ้างคะ แอปเรียกรถ Bolt ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ทั้งถูกและสะดวกด้วยค่ะ